สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว มาถึงแล้วนะครับ มาซ้อม วันนี้มาซ้อมละครกันนะครับ มาเบิ่งพี่น้องว่าผู้ใดมาฮอดแล้วแหน่นะครับ ทางนี้กำลังลุยซ้อมกัน นี่ครับ พระเอกมาฮอดก่อนหมู่นะครับ
เขาตรงต่อเวลา
ข้อยก็ตรงอยู่ แต่ว่านาฬิกามันบ่ตรงนำ บ่มันย่างวนซั้นเดะ
ถ้าไม่เรียนก็ฮักเลย
อิหยังเกาะ
นั่นแหละฮัก
เอาเพิ่นซ้อม ซ้อมจั่งใดมันลมมันแรง ลมมันพังแรง มาเบิ่งทีมพระเอกกำลังซ้อมพี่น้อง กำลัง เฮ้ สวัสดีครับ กำลังซ้อม ถ่ายอยู่ส่งขาดเนาะ โอ้ ติด บ่แม่นติดเหลืองล่ะรุ่นนี้ ติดอัน
ฝากก็ติดเหลือง
เออ สวัสดีครับ สวัสดีพี่อนง เฮ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เอมมี่พร้อม
อันบ่ขาดคือเขาว่ามีติ
กำลังซ้อม
กางเกงแม่ อันบ่ขาดคือเขาว่ามีใส่บ่
เป็นไดปลานี่ ฝากปลาเนี่ย ยายปวงสายจวด เพิ่นว่า ฝากปลาเนี่ย ฝากปลา บ่แม่นฝากอัน สินค้า ฝากในไลฟ์สดนี่
อ๋อ ฝากปลา
เออ
ฝากเด้อค่ะเด้อ ยายปวง ตอนนี้มีปลาแดดเดียวกับหมูแดดเดียว แต่ว่าหาได้ตากดอก บ่มีแดด
ว่ามันเป็นแนวอื่นก่อนล่ะติ
แดดต้องปิดไว้อย่างดีกว่านะ ก๋วยจั๊บเป็นยังได้ครับ ก๋วยจั๊บนะ
ก๋วยจั๊บยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อยายปวง
อีหลีบ่ เอา
เขามีโลโก้มีแบรนด์นะ เป็นก๋วยจั๊บกากหมูอุบลค่ะ
ปาด ก๋วยจั๊บยายปวง อย่าลืมนะครับพี่น้อง
สามห่อ 100 จ้ะ สามห่อ 100
ปลาส้มยายปวงก็มี
ปลาส้มก็มีนะคะ ปลาส้มนี่เขาจะบ่เห็น สั่งเขาจะเห็น
เออ เอา มาที่ส้มก่อนแม่นบ่
บทบาทให้ฉันวิโย เกิดมาในโลกเป็นคนพิการ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอ
แม่นกำลังซ้อมครับพี่น้อง
น
อุ้ยหนาคือมันแท้
โลกเราคือโรงละคร
มาแล้วแมวโบ้
มีไฟ กองฟอนเหมื
สวัสดีทุกท่านนะครับพี่น้องมาซ้อมแล้วเตรียมซ้อมมานี่
อน บ้าน ร่างกายของเราตายแล้วก็เผาเป็นเถ้าเป็นถ่านเมื่อจบบทบาทชาติเวรสงสารปิดม่านแสดงละครนี
พี่น้องเอกมายัง สวัสดีทุกท่านนะครับทุกท่านพี่น้องเพิ่นกำลังซ้อมอยู่นะครับพี่น้องเอกมาแล้ว
้ ละคร คิดคิดก็น่า นา มีทั้งบทบาท
วันนี้ไม่แจ้งเตือนเลย
หัวเราะร้องไห้
มันแจ้งเตือนบ่พี่น้องปกติ
ประจำฉันมองคนอื่น
มันติดลิขสิทธิ์บ่เพลง ติดอยู่บ่
บ่มันเพียงเฮาไหม
เห็นเขาชื่นใจกลับต้องช้ำฉากชีวิตฉันมีสีดำโศกา
เสียงมันโบ้เป็นหวัดแม่นบ่ ลุยๆแม่น้อยบอก
เปียกหมอน โลกสรรสร้างฉันขึ้นนั้นเหตุใด
ใกล้ฮอดมื้อแล้วพี่น้องนะครับ แจ้งเตือนอยู่พี่เอมมี่ว่า
สร้างเนื้อเลือดเจือลงไป จนเต็มดวงใจทั้ง
โอ้คือแหล่แท้
ก้อน สรรสร้างความรัก
เขาเจ้าจะได้กินมายุบพวก
มาให้กันเห็นใจ
เออเดี๋ยวไปเบิ่งนำก่อน
ฉันจนเรา
ฝั่งนั้นเป็นยายไร่พี่น้อง
ต้องใส่หน้ากากออกฉากหลอน
ได้จักคลิประบุเพิ่นมื้อนี้
เล่นเป็นละคร
มื้อคืนปูได้หอมบ่
บทเจ้าน้ำตา
บ่ได้หอมพี่น้อง สวัสดีพี่แพทด้วยนะครับแม่ดาพร้อมอาจารย์แม็กกี้ลุยทั้งเสาร์ทั้งแรกพี่น้องสู่เป็นสู่อาจารย์แม็กกี้นะครับ แมวล่าก็มา อัน ซ้อมกลางเว้นต่ออีกอาจารย์แม็กกี้สุดยอดอีหลีพี่น้อง เด้งปุ๊บกระเบิงปลาเป่าวุ้นให้หลายครับ อุ้ยหน้าดำแห้ง อันทั้งพองนอนทั้งก็ตื่นพี่น้องมันก็เลยเป็นจังซี่ ไอ้เปา
โลกสรรสร้างฉันขึ้นนั้นเหตุใด
ไอ้เปาก็มาแล้วเห็นไอ้เปาหั่น
สร้างเนื้อเลือดเจือลงไป
อัตตาตูบบ่แม่นหยังเด้อนอนทั้งก็ตื่น
จนเต็มดวงใจทั้งก้อน
สวัสดีทุกท่านนะครับกำลังใจอาจารย์ดนตรีพร้อมเด้อมื้อนี้นะครับพี่น้อง
สรรสร้างความรัก มาให้กันเห็นใจ
บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ฉันจนตรอม ต้องใส่หน้ากากออกฉากหลอกหลอน เล่นเป็นละค
มื้อนี้เขาแมวล่าบ่จ้าเดี๋ยวถาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องว่าสิซ้อมฮอดยามใดนะครับ เพราะว่าต้องซ้อม
รบทเจ้า น้ำตา
มีปวงไปหากินแล้วล่าสุด ขอบัตรฟรีหน่อยเด้อโบ้บ่มีเงินซื้อบัตรพะนะว่า พี่น้องอั่นบัตรฟรีก็
พอดีเลย
ลองเบิ่งนะครับ ลองลุ้นเบิ่งในกลุ่มกับเฟซบอสโจเด้อพี่น้องเด้อว่า
เออความเร็วตรงนี้นะลูก เอาข่อยก็ขึ้นหลงที่
สวัสดีพี่กรรชัยนะครับวันนี้ได้กี่คลิปแล้ว
ชี วิต
โอ้คลิปเพิ่งเริ่มนะครับคลิปที่2แล้ว
ชีวิตคนนี้
เท่าไหร่นะ
จังหวะไปด้วยอาจารย์แม็กกี้
ติดตามดูนะครับพี่น้องผู้ลางคนบ่ได้อยู่ได้นอนท่าเบิ่งแต่คลิปไอ้กรรชัยพะนะว่า
ชีวิต
มื้อนี้จะหลายกว่าเก่าแม่นบ่เพิ่มขึ้นมื้อละคลิปแม่นบ่เอ๊บาดนี้ บ่ค่อยอยากรู้อันได้แรงบันดาลใจมาจากไสในการใส่ส้งมื้อนี้
แรงบันดาลใจก็คือ
บ่แม่น เจ้าขี่รถหยังมา
หมาแลนหนี
บ่ข้อยว่ามันแล่นผ่าหนามบักจับมานั่น กรรชัย100คลิป ใส่ถุงน่องบ่ คนน้องหยังเกาะ กรรชัยพันคลิปแคนดี้มาบ่แคนดี้ยังไม่มาครับสวัสดีพี่แอ๋วนำมาแล้วแมวล่ากำลังใจพี่ๆบ้านขอบคุณครับ สามพระเอกรวมตัวกันกำลังมาเตรียมตัวซ้อมพี่น้องมื้อนี้ซ้อมละคร ของวันที่18เตรียมตัวพี่น้องแต่ว่าศิลปินแกรมมี่เพิ่นทันได้มาน่าจะเป็นมื้อต่อไปครับคิวต่อไป
ขออีกรอบนึงเลยนะครับขอบคุณครับ โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้ให้เสือร้องไห้ เอาไปเลย เดี๋ยววันนี้เลี้ยงฟรีนะอาจารย์นักดนตรีนะครับ ได้
ป๊าด เดี๋ยวจะสอบยัง10รอบพะนะ
เอา ผู้จัดการส่วนตัวได้นี่
สิบ่จูงมาเป็นโตพู้นติ <laughs> จูงมาโลดเป็นหยังให้ซ้อมเบิดมื้อเฉพาะนี่
ฮัลโหล เฮ้ย
ครับพี่น้อง ฝนจะตกอีกแล้วแม่นครับพายุเข้า มื้อแลงผู้ลูกหอมแหน่เด้อพะนะว่าแม่นบ่ล่ะ สวัสดีพี่รุ่งอรุณพร้อมแดดปรางทองมัม สวัสดีท่านกางเกงไอ้วัดงามแท้แต่ว่าขาดคัก ทำอยู่ในกลุ่มปิดแล้วจ้าขอบคุณครับ ถือเทียบบ่น้อยไม่เอาสมอพะนะวะ จัดการเลย หลากหลายดนตรีเรียบเรียงใหม่พี่น้อง โบ้บ่ได้กินข้าวอยู่ แต่ว่ากินกาแฟแล้วครับ
ชีวิตคนนี้ไม่มีแน่นอน เกิดมาเป็นตัวละคร แสดงละครสองเรา
ไอ้เปากำลังมาฮอดพี่น้อง
พระพงษ์เท่านั้นคิดเขียนประพันธ์สรรสร้างเรื่องโต
ครบ 10,000 โบทำอะไรเนาะ
กำหนดบทบาทให้ฉันนิยม
ถาเบิ้งพี่น้องถาเบิ้งว่าจะทำอะไรนะครับ
เกิดมาในโลกเป็นคนพิกา
ก็ไล่ปกติได้
ร โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
บ่ฮู้
โลกเราคือโรงละค
ไล่แล้ว บ่ แต่ว่าไล่มันจะโดนแล้วเด้
ร มีไฟกองฟอนเหมือนบ้า
เดี๋ยวแม่ พี่ได้อยู่ติ
น
มันปิดจังได
ร่างกายของเราตายแล้วก็เผาเป็นเถ้าเป็นถ่าน
ไอ้เปามาฮอดแล้วพี่น้อง
เมื่อจบบทบาทชาติเวรสงสารจึงมาแสดงละครนี้กรรม
ไอ้เปาของก็มาฮอด กี่นาทีหนึง
ละครชีวิต คิดผิดก็น่า
10 นาทีแล้ว
อนาถมีทั้งบทบาท หัวเราะร้องไห้
สู้เด้อวัชราขอบคุณครับพี่น้องเตรียมตัวซ้อมก่อนเตรียมตัวซ้อมก่อนพี่น้องนะครับ
ประจำฉันมองคนอื่น เห็นเขาชื่นฉันกลับต้องช้ำฉากชีวิตฉันมีสีดำโศ
สวัสดีพี่เปาครับปานาวา น้องเอ๋มายัง
กาน้ำตา
กำลังพากันทยอยมาพี่น้องทยอยมานะครับ
เปียกหมอ น
นี่สายซูมมาแล้วเดี๋ยวผู้ใดถามหาสายซูม
โลกสรรสร้างฉันขึ้นนั้นเหตุใด
แม่บักกีทอดเด้อพานาวา
สร้างเนื้อเลือดเนื้อลงไป จนเต็มดวงใจทั้งก้อน
สู้ๆเด้อขอบคุณครับ
สรรสร้างความรัก
เอาพี่น้องเดี๋ยวพอๆกันใหม่นะครับเดี๋ยวเตรียมตัวซ้อมก่อน
มาให้กับจิตใจ ฉันจนตรอม
เพราะว่าทุกคนทยอยกันมาแล้วนะครับ
ต้องแต่งฉากออกฉากหลอกลอน
พอๆกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ อ
เล่นเป็นละคร
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ
บทเจ้า นา